สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับบุกมาตะลุยถึงเขาแห่งนี้ครับเพื่อจะมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระจสารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับ บนเขาแห่งนี้ปลูกทุเรียนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าต้นมีอายุตั้งแต่เก้าปีไปจนถึงเริ่มปลูกใหม่เรียกกันง่ายๆว่ามีครบทุกอายุรุ่นปลูกอยู่ที่บ้านทับน้ำเต้าตำบลกุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชบนเขาสูงแห่งนี้ นะครับเขาปลูกแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับเข้ามาบุกเบิกปลูกทุเรียนก่อนหน้านั้นที่นี่ครับก็คือ เขาเรียกกันว่านะครับ ต้นยางปลูกยางไว้เพราะได้ราคาดีนะครับยางราคาสูงทุเรียนราคากิโลละไม่ถึงสิบบาทยี่สิบบาทบางทีห้าบาทด้วยซ้ำไปก็โค่นยางทิ้งครับหลังจากที่รู้ว่าทุเรียนมีราคาดี ถึงปลูกมาตั้งแต่ปีห้าสี่ คุณแม่ก็ดูแลมากับคุณพ่อ ปัจจุบันนี้คุณลูกครับมาดูแลต่อแต่ก็คุณแม่เองนั้นก็ยังติดครับว่า มาเจอคู่หูมหัศจรรย์เมื่อสี่ปีก่อนใช้แล้วไม่เต็มที่ ใช้ไม่เต็มที่ก็คือยังไปใช้ตัวอื่นตัวนั้นตัวนี้จนในที่สุดลูกต้องห้ามวันนี้ลูกบอกว่าห้ามแม่ไม่ให้ใช้อย่างอื่นร่วมกับสามเกลอปรากฏว่าได้เห็นดอกเห็นผลแล้วชื่นใจนำมาใช้กับตอนไหนก็ดีไปทุกตอนครับไม่ว่าจะเป็นตอนทำใบนะครับทำต้นทำดอกอะไรดีหมดเลยปัจจุบันนี้ชื่นใจกับการเห็นลูกออกมาสวยๆเป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนกันครับวันนี้สวัสดีครับครับ มีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับช่วยบอกเพื่อนพ้องด้วยครับ
ชื่อน้องช้างครับและชื่อจริงชื่อชาญชัยแก้วทองเมืองครับ
ครับนั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ช้าง
ครับ
พี่ช้างครับ ที่แห่งนี้พี่ช้างลองเล่าให้ผมฟังคร่าวๆหน่อยก็แล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรพี่ช้างถึงมาทำตรงนี้และเคยทำบนที่สูงมาก่อนหรือไม่อย่างไรครับทุเรียน
ไม่ครับผมอยู่สุราษฎร์ครับไม่เคยเคยมีครับสวนแบบนี้
นะครับ
ครับก็เลยมาสร้างเป็นยางก่อนครับทีแรก
อ๋อ
แล้วก็ เรียนเรื่องบูม
อ่า
แล้วก็มาปลูกทุเรียนครับ
ปลูกทุเรียนนะ
ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยทำมาก่อนพอทุเรียนเขามีการที่เรียกกันว่าได้ราคาดีพี่ช้างก็เลยมาปลูกตอนปลูกครั้งแรกๆอะเมื่อกี่ปีปีห้าสี่ที่ที่ผมว่าถูกไหมครับ
ใช่ใช่ปีห้าสี่
ที่พี่ช้างเล่าให้ฟังเมื่อปีห้าสี่ปัจจุบันทุเรียนที่ต้นสูงสุดก็อายุประมาณเก้าปี
เก้าปี
นะครับแล้วก็ปลูกไป ถึงอายุเริ่มปลูกใหม่ก็มี
มีครับ
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นครับ หนึ่ง
ประมาณพันสองครับ
พันสองร้อย ต้นสายพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองล้วนๆครับ
หมอนทองล้วนเลย ปัญหาตอนที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆมันมีอะไรบ้างครับ
มันใหญ่ช้าครับ
โตช้า
ใช่แต่ว่ามาใช้คู่หูมันใหญ่เร็วเนี่ย
เราเริ่มรู้จักคู่หูเมื่อไหร่ครับเมื่อปีไหน
สี่ปีได้เลย
สี่ปีลงไปข้างล่างนี่
ครับ
ก็ประมาณสักปีหกหนึ่งอะไรนั่นเนาะ
ใช่
หกหนึ่งหกสองเนาะ
ใช่
ตอนนั้นทุเรียนเราเกิดปัญหาอะไรครับ
ใบเหลืองครับ
ใบเหลือง
ครับใบลูกเยอะใบเหลือง
ไว้ลูกเยอะใบเหลือง
ครับ
เพราะตอนนั้นทุเรียนก็ประมาณอายุกับ สามสี่ ปีแล้วเนาะ
ชุดแรกก็เริ่มทำทวายแล้วครับช่วง
ทำทวายแล้ว
มันหลายรุ่นครับ
หลายรุ่นโอ้มันหลายรุ่นจัดเนาะ
ใช่
ครับพอตอนที่ทำทวายคือมีลักษณะใบเหลือง
ใบเหลือง
ต้น
ฟื้นยากยอดไม่มา
ยอดไม่มาต้นโทรมฟื้นไม่ได้
โทรม ฟื้นยาก
แล้วไปเจอคู่หูได้อย่างไรครับ
มีคนแนะนำมาครับ ว่าลองลองมาใช้
ใช้
ฟื้นครับ
ฟื้นมา
ครับก็เลยทำทวายครับ
อ๋อคำว่าฟื้นคำว่าฟื้นคือต้นเป็นยังไงครับ
ไม่ต้องพัก ยอดมาเร็วใบใหญ่
ยอดมาเร็วใบใหญ่
ส่วนมากจะทำทวายนี่ยิ่งทำใบยิ่งเล็ก
อ๋อแต่เราทำทวายแล้วใบเราใหญ่
ครับใหญ่ถือว่ามันตอบโจทย์นะครับ
อ๋อพอตอบโจทย์ทำทวายคือทำออกนอกฤดูถูกไหมครับ
ใช่นอกฤดู
พอนอกฤดูปุ๊บพอตอนเป็นผลมันเป็นยังไงครับ
ดีติดดี
ดีดีอีก
ครับ
ก็เรียกว่าดีทุกเรื่องเลย
ใช่ไม่ต้องใช้ยาหลายตัวมึน
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ครับ
นี่เราทำมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ครับ
โอ้
ถอดเข้าถอดออกก็ให้
เหรอ
ถ้าว่ากี่ช้อนอันนี้กี่ช้อนอันนี้กี่ช้อนไม่ต้องไปว่าตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเจ็บหัวนะ
อ๋อนี่ว่าใช้คู่หูมาอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่อย่างเดียว
ปีนี้เรามาดูภาพกันเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วใช่ไหมครับ
ปีที่สี่นะครับ
ต้นที่เรากำลังทำขนาดนี้อายุกี่ปีครับที่กำลังมีผลมีอะไรเนี่ย
รุ่นมันมีหลายรุ่นนะอาจารย์นี่ประมาณหกปีเจ็ดปีแต่ตัดยอด
ขณะนี้หกปีเจ็ดปีกำลังให้เป็นลูกเป็นผลแล้ว
ครับ
หกปีเจ็ดปีนี้ที่เป็นลูกเป็นผลในปีนี้มันกี่ต้นกันครับ
สี่ร้อยกว่าครับ
สี่ร้อยกว่าต้นนะ
ครับ
หกเจ็ดปีสี่ร้อยกว่าต้น พี่ทำอย่างไรใช้คู่หูใช้สามเกลอพร้อมกันไหมครับ
ใช่ครับ
ทั้งเวอร์แพนเวอร์แพนกระโดซานและหญิงเกษตร
ใช่
ใช้แล้วเนี่ย เริ่มต้นใช้อย่างไรเพื่อให้มันเป็นอย่างนี้ครับ
ฉีดสะสมก็ใช้คู่หู
ครับ
แล้วก็ลงสารก็ใช้คู่หูครับ
ลงสารแล้วก็ใช้คู่หูด้วย
สมกับสาร
ผสมกันผสมกับสารด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ไอสารที่ทำให้ทวายเนี่ยนะ
ใช่
ทำให้ออกนอกฤดูเนี่ยนะฮะแล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่เมื่อก่อนนะ เราไม่เห็นเพราะว่าต้นมันก็โตด้วยถูกไหม
ใช่
มันมาที่ หกเจ็ด ปีแล้ว
ใช่
กับเมื่อก่อนมาต้นมันยังไม่ถึงขนาดนี้ถูกไหมครับ
ใช่อาจารย์
และสี่ร้อยต้นเนี่ย เราทำทวายมีผสมสารด้วย จากนั้นเนี่ยนะครับใบมันเป็นยังไงครับในการสะสมอาหาร
ใบใหญ่ครับ
ใบใหญ่
ครับ
แล้วตอนที่ดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกมันฮะ
ดอกออกก็เยอะแต่ว่าเชื่อได้ว่าออกมาแล้วติดครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วเรามีเขี่ยดอกเขี่ยอะไรอย่างเขาบ้างไหมแต่งดงแต่งดอกอะไรไหม
แต่งออกบ้างอาจารย์เพราะว่ามาก
มากเกินเหตุ
<laughs> มากเกินครับแล้วก็ติดรับประกันว่าติดเรื่องอื่นผมก็ไม่กล้าการันตีแต่ว่าเรื่องติดติดแน่นอน
ตอนนี้มันติดลักษณะนี้เขาเรียกว่าติดเป็นเป็นเป็นผลเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเป็นแบบไหนผลแบบไหนชื่อของมันอะ
ประมาณเขาเรียกว่าไอ้ ไข่ไก่เกือบไข่ไก่แล้วครับ
เกือบไข่ไก่แล้วนะ
ครับ
อันนี้ถือว่ามันสวยไหม
สวยน่าจะไม่ร่วงด้วย
สวยด้วยไม่ร่วงด้วย
ครับ
นะครับต้นเนี่ยหกเจ็ดปีเนี่ยเราคิดว่าต้นหนึ่งเนี่ยถ้าติดเป็นผลแล้วเนี่ยมันกี่ลูกกันต่อต้นที่เราจะเก็บไว้
แล้วแต่ขนาดต้นครับ
นะฮะ
ครับบางต้นต้นต้นเล็กวันนี้ก็สามสิบพอช่วงนี้เขาจะเอาลูกเล็กครับ
อ๋อประมาณลูกเล็กประมาณสามโลสองโล
สามโลสามโลสี่โล
สามโลสี่โลนะ
ครับ
โอเค
ถ้าพื้นใหญ่ขายยากครับ ไม่มีราคาด้วย
เออจริงเนาะ
จริงครับ
มีแต่คนบอกรุ่นประมาณ สามสี่ โลนี่มันพอดีกล่องเนาะ
ครับ ใช่น้ำสวย
พอดี น้ำสวยด้วยอ๋ออันนี้ลักษณะที่ออกมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับคือถ้าต้นเล็กก็ไว้ประมาณสามสิบลูกถูกไหมครับ
ครับ
สามสิบผลแล้วก็ประมาณ สามสี่ กิโลแล้วถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้ล่ะครับเราจะไว้สักกี่ลูกเนี่ย
หกสิบ
หกสิบลูกเลย
ใช่
โอ้โห
ต้องไว้เยอะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นพวกหามเหมือนกันไหมแบกเหมือนกันไหมพวกแบกพวกหามไหม
มันเราก็พูดว่าคู่หูใช้กันมันมันไม่ถีบไปจ้ะไม่ไม่มันมันไม่ดีดลูกออกมันไม่ดีดครับ
อ๋อเหรอครับ
นั่นเลย
มันไม่ดีดลูกออกไม่ถีบลูก
ใช่มันก็สายเบรกก็เบรกแต่ว่า มันก็มันมีอาหารอยู่แล้วอาจารย์คือว่าเราใช้ทั้งปี มันก็สะสมอยู่ในต้น
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเออมาเป็นลูกแล้วก็ต้องค่อยเทิมมันมันไม่เกี่ยวกันผมว่าเราใช้ตลอดอาจารย์
อ๋อ
ใช้ตัวเดียวเนี่ย
อืม
อืมมันก็สะสมอยู่ในต้นแล้ว
ครับแปลว่าพี่ช้างกำลังจะบอกผมว่า มันถ้าเราสะสมตลอดมันก็เป็นสายแบกไปในตัวนั่นแหละ
ในตัวครับ
ดังนั้นคำว่าสายแบกก็หมายความเข้าใจกันว่าคุณให้อาหารเขาอย่างเต็มที่
เต็มที่มา
เมื่อกี้ไปคุยกับคุณแม่ก่อนที่จะเจอพี่ช้างคุณแม่บอกว่าปีเนี้ย มันดกจะตายอ่ะ
ดก
หมายความว่าคำว่าดกจะตายใครตายครับคนเก็บหรือยังไงครับหรือคนดูแล
ภาษาใต้ครับ
แปลว่าฮะ
ดกเยอะเยอะ
โอ้เยอะมาก
มากเกินไป
จนคนคนทำมันจะตายแล้วเหนื่อยมากถูกไหมครับ
ต้องแต่งลูกลงครับสามสี่ร้อยมันนี่เอาจะไหว้ได้ยังไงสามสี่ร้อย
อ๋อ อ๋อ อ๋อดกจะตายหมายความมันดกเยอะเยอะมากเลย
ครับลูกน้องมันมีเวลาว่าง
ลูกน้องไม่มีเวลาจะตายเอา
ต้องต้องแต่งลูกลงไง
โอ้
เลือกลูกสวย
โอ้พี่ช้างก็หมายความว่าตอนปีนี้เราคาดการได้ไอ้สี่ร้อยต้นที่ติดเนี่ยสามสี่กิโลมาแน่นอน
ครับ
สวยงาม
ใช่
เพราะดูขนาดนี้ตามที่พี่ช้างเคยเห็นมาแล้วเห็นภาพเลยถูกไหมครับสามสิบผลถูกไหมครับ
ครับ
หนึ่งต้นเนี่ยถ้าต้นเล็กหน่อยก็ประมาณสามสิบผลอายุประมาณ หกเจ็ด ปีเนี่ยสามสิบผลถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ประมาณนะครับหกสิบผลก็แปลว่าพี่ช้างก็เตรียมอาหารไว้เต็มที่เลย
ใช่
ใช้ตามสูตรตามอะไร
ครับ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมเราทำยังไงถึงให้มัน มันติดผลอย่างเนี้ยในเวลาที่ที่ทำให้ตอนช่วงดอกมาผลเนี่ยบอกผมตอนนี้เลยดีกว่า
ไม่ไม่มีเคล็ดลับอะไรอาจารย์คือใช้คู่หูตลอดมันก็ติดติดเองของมัน
มันมากน้อยยังไงครับอัตราส่วนอะ
ก็เวลาสะสมอาหารก็สิบห้าช้อนของผมต่อน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
ครับ
ครับ
ฉีดใน
ฉีดในนี่นะ
ฉีดในอย่างเดียวครับ
อ๋อฉีดในทรงพุ่มเลย
ครับ
อ๋ออันนี้คือเคสของเรานะ
ครับ
คนอื่นเขาแล้วแต่เขาแต่ของเราทำอย่างนี้
ใช่
มันเกี่ยวไหมครับพี่ช้างว่าเพราะเราบนภูเขา แล้วผลผลิตของเราเนี่ยมันถึงว่าดูดีกว่าพื้นราบทั่วไป
ปีนี้
มันแตกต่างไหมครับ
ปีนี้ส่วนมากออกออกน้อยอันรุ่นนี้ ออกน้อย
เหตุผลอะไรครับ
อากาศมันไม่เข้าครับแต่ว่าใช้คู่หูของผมสี่ร้อยออกหมดครับ
เหรอฮะ
ครับ
ก็แปลว่าไอ้ตัวคู่หูก็ช่วยในเรื่องของว่าไม่ว่าจะปลูกที่สูงที่ต่ำที่ราบยังไง
ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยวกัน
มันดีตัวของมันเองครับ
การสะสมอาหารเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นไอ้ที่บนบอกว่าปลูกบนเขาโดนลมโยก ไอ้ต้นที่เราอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็โดนลมโยกมันเป็นยังไงครับพี่ช้างเล่าให้ผมฟังหน่อย ถ้าลมแรงๆอย่างเนี้ย
มันติด มันไม่มันมันไม่ไม่ไม่กรอบครับคือมันติดได้
อ๋อ
ไม่ค่อยร่วงด้วยครับต้องแต่ง
เหรอฮะ
ครับ ลองใช้ดูครับเดี๋ยวว่าวัดสรรพคุณครับ
โอ้ ท่านผู้ชมครับก็หมายความว่าต่อให้ท่านปลูกที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าลมมันเข้าเนี่ยโดยปกติ
ใช่
ต้นมันโค่นต้นมันยกไปเนี่ยเราช่วยไม่ได้แต่ว่าที่สำคัญครับ ดอกเขาก็ยังเหนียว
เหนียว
ขั้วก็ยังเหนียวถูกไหมครับ
เหนียวครับเหนียวครับ
แม้แต่เป็นผลแล้วก็ขั้วก็เหนียวเพราะว่าอาหารเขาครบสิ่งที่เป็นฮอร์โมนสร้างให้พืชเข้มแข็งแข็งแรงนั้นเต็มที่เต็มเหนียว ช่วยลดได้พี่ช้างก็บอกแล้วครับว่าถ้าต้นมันยกต้นมันโค่นแล้วก็ช่วยกันไม่ได้ละ
ช่วยไม่ได้ครับ
ครับแต่ว่าถ้าอยู่เขาอย่างนี้ท่านดูกันแล้วกันนะครับยังมีลูกนะครับเหลืออยู่เต็มต้นเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปรารถนาดังนั้นท่านก็มองกันแล้วกันนะครับว่าพี่ช้างนั้นได้ใช้ประโยชน์นะครับอย่างแท้จริงในส่วนที่ว่าใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่ช้างครับ ปีนี้เราใช้อย่างที่เรียกกันว่าเต็มที่เลยหญิงเกษตรเราใช้ร่วมร่วมด้วยไหมครับ
เต็มที่ เพิ่งสั่งมาสามตันนะ
เพิ่งสั่งมาสามตันกะเอามาร่วมด้วยเลย
ใช่
พี่ช้างมีความมั่นใจกับการที่ว่าคู่หูแล้วตอนนี้หญิงเกษตรพี่ช้างหลังจากดูแล้วเนี่ยมันจะมาช่วยเรื่องอะไรของเราครับ
กันท็อปครับ
หญิงเกษตรนะ
ครับ
อ๋อ พี่ช้างได้ไปฟังมาแล้วรู้ว่ามันกันท็อป
ใช่ครับพอพอลองลองใส่ดูครับมันมันอาการดีขึ้น
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ลองใส่หญิงเกษตรแล้วอาการดีขึ้น
ใช่ช่วงที่ว่าเป็นคอดินนั่นนั่น
อ๋อมันขึ้นมาคอดินแล้ว
บางต้นก็เป็นคอดิน
แล้วเราใส่หญิงเกษตรเข้าไป
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นครับ
คำว่าดีขึ้นคือเปลือกมันไม่มีแผลขยาย
เริ่มเริ่มยอดเริ่มมา
อ๋อยอดมาแผลไม่ขยายขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ขยายครับ
อ๋อ ดังนั้นพี่ช้างลองบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่นี่นะครับว่าทำไมเราถึงไม่เปลี่ยนใจทำไมเราถึงมั่นใจและทำไมเราถึงนะครับอยากจะให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นจังหวะเดียวกันกับพี่น้องทั่วประเทศครับ
คือมันได้ผลครับติดดีแล้วก็ลูกสวย แล้วก็ ต้นทุนก็ไม่เยอะครับถ้าลองใช้ดูเป็นสมาชิกแล้วก็ไม่เยอะ
ครับ
ลองดูได้ครับ
เฮ้ยพี่ช้างนี่หัวเราะได้ ได้ใจกันเลยนะครับเรียกว่าถือว่าเป็นพลังสำคัญพี่ช้างก็จะมาบอกทุกท่านว่าพลังตรงนี้ครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับบอกโดยไม่ปิดบังเลยนะครับแล้วก็สามารถพูดทุกเรื่องได้เป็นธรรมชาติเพราะว่านี่คืออยู่กับธรรมชาติและสำคัญครับวันนี้เรายืนอยู่บนเขาสูงมีความสุขมากครับว่า ทุกครั้งในทุกท้องถิ่นท้องที่ครับที่ไหนก็แล้วแต่สามเกลอสามารถช่วยท่านในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับพิชิตเงินหลายล้านแล้วครับเพราะพี่ช้างเนี่ยหัวเราะตลอดอย่างนี้เพราะเห็นผลผลิตแล้วว่าน่าจะมาเต็มนะครับขอให้พี่น้องทั่วประเทศครับร่วมกันวางใจใช้สามเกลอวันนี้มิสเตอร์เกษตรต้องขอบคุณพี่ช้างเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ได้อธิบายถึงสามเกลอเป็นอย่างดี มิสเตอร์เกษตรจะติดตามผลการทำงานของสามเกลอทั่วประเทศทุกพื้นที่ทุกแหล่งดินว่าจะช่วยกันกอบกู้การเกษตรให้ยั่งยืนต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ